ถอยขึ้นถอยขึ้นถอยขึ้น แต่เหมือนเดิม ไป เพิ่มเออ เพิ่ม สาม สี่ ห้า
เฮ้ยไอ้นั่นปะเนี่ย เรือรถไปเนี่ยวันเนี้ย หรือ
หก
เอาแค่นี้ก็พอ
เจ็ด
ได้แล้วแต่ริมริมฝั่งโน้นก็ได้ <laughs> เลาะริมริมมาเลย
แปดโอเคเปลี่ยนคนต่อไปมาเร็วเร็ว ไป มองข้างหน้ามองข้างหน้าเออทำเรื่องทำเรื่อง เอิบเอิบ เอิบ ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเออ ให้มันเป็น step หน่อยไม่ใช่กระโดดเออเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเออเดินหน้าถอยหลังเออเดินหน้าถอยหลังแค่นั้นแหละ เอิบต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอิบเอิบเอิบ เอิบ เอิบ ต่อต่อต่อ ต่อต่อต่อ เอิบ เอิบ
นครนายกนี่นอกจากเขาใหญ่แต่ผมไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นเลยที่เที่ยวเยอะนะ
นครนายก
มันใกล้กรุงเทพด้วยอะไรด้วยนะ
อืม
แต่โควิดไม่น่าไป
นครนายกมันก็มีอะไรน้ำตก
ก็ไหนแถวแถวใกล้ๆเขาใหญ่อะ
ครับ
พวกน้ำตกธรรมชาติอะไรกระบี่นั่นก็น่าเที่ยว
เออ
อืม
ตัวให้ตรงพับตัวให้ตรงไม่เอียงเออเดินหน้าถอยหลังให้ตรง เออเอิบ ขึ้นมาได้ขึ้นมาอีกขึ้นมาได้ขึ้นมาอีกเออถ้ามันไม่ถึงขึ้นมาอีก เออ ขึ้นมาให้สุดเลยให้มาให้สุดเลยให้ต้านตัวเองเลย เออ คนต่อไปมา
เดือนนี้ต้องใส่ถูกหวย
ตัวโชว์มา
โดนคนบ้าให้หวยสองที
ตัวท็อปเลยคนนี้ตัวท็อปประจำสนาม
ตัวตี
ฮะ อะไรคือยังไง
ตามจริงก็นี่
เอาตัวท็อปไง
นะ
ทำมันก็ทำสารสงสาร
ตัวท็อปของสนามมึงไม่เข้าใจตัวท็อปเหรอ
เดี๋ยวต้องทางอ้อมเลย
ไอ้จ๊อบมันเอาตัว
ถ้าเป็นรองเท้าเนี่ย
มา
มึงก็เกรดพรีเมียมเลย
ตีพ่อ
อ๋อไม่ตีหรอก
มาตีมันจะปวดเอานี่
เข้าใจว่าที่พูดเนี่ย
ตายแน่เลย
เออมาของดีไงของดีประจำสนามเลยเนี่ย
ตีไม่ตีหรอก อันนี้ก็ดีนะ
ไป เออ ขึ้นได้ขึ้นอีกขึ้นได้ขึ้นอีกอย่าเอาแค่ mark ขึ้นได้ขึ้นอีก
โล2 โล
ขึ้นได้ขึ้นอีกเอาให้ตึงเอาให้ตึงเอาให้ตึง
3 โล 4 โล 5 โล
เอาให้ถึง
ไอ้โค้ชไอ้ท็อปไอ้อเล็กมันแข็งแรงยี่ไหม 54มันโยนลูก
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง อย่าเอียงข้างเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
5 หรือ6 โล
เดินหน้าถอยหลังมา
โยนไอ้คนนี้ลุกคนนี้มาต่อคนนี้ลุกคนนี้
มา มา
สี่คนกูก็โยนได้
มาต่อไอ้ลูก
มา
ตลอดเลย
โอ้โหลูกศิษย์แทบจะสามคน
มา
เออ
มา
โยนได้ตลอดเวลา
เฮึบ
แสดงว่ากล้ามเนื้อ
แข็งแรงชิบหาย
กล้ามเนื้อเขา
กูติดลูกก็ตายแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เขาเคยชินแล้ว
ครับ
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าความเร็วคงที่
เฉพาะส่วน
แข็งแรงบ้าเลยฝรั่ง
ความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่ดีมากดีมากนั่นแหละความเร็วคงที่โอเคต่อพี่ภู
โครงสร้างสรีระเขาได้เปรียบเรา ใช่ปะล่ะอย่างเราพอไปใหญ่เท่าเขาเราช้าแต่อย่างเขาเขาใหญ่ธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างเรา
กล้ามเนื้อแดงเยอะ
ใช่ เราต้องให้นั่นด้วย ต้องฝึกตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยดี ใหญ่ธรรมชาติไง ไม่ได้ว่าไปใหญ่แบบบำรุงให้นั่น เราค่อยๆพัฒนา
ยืดเลยยืดเลยยืดเลยเมื่อย
ไวใหญ่แล้วไว
ครับ
นะ ยืดได้คลาย ไปพี่ภูไปเฮิบ
หุ่นมัน หายาก
ดีมากดีมากตัวให้ตรงตัวให้ตรงเดินหน้าถอยหลังไม่ไขว้เดินหน้าถอยหลังให้ครบไม่ไขว้ไม่ไขว้
ต้องวิ่ง วีเชฟ
เดินหน้าถอยหลังให้ครบ
ต้องดูวิน
มาดู
เฮิบ
ต้อง
เสียงรถนี่รู้ตั้งแต่
ก็วินผมดูในทีวีตัวใหญ่พอเจอตัวจริงก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ทางเข้าประตูเลยนะ
180
ดีมากเฮิบขึ้นมาขึ้นมา
เออ ไม่มัน
81
เดินหน้าถอยหลังให้ครบไม่ไขว้
มันไม่ได้ว่าจะหนาอะไรเยอะนะ
เฮิบ
เปิดท็อปจะหนา
เฮิบ
โอ้นี่ใหญ่กว่า
เฮิบ
เออก็วันนั้นไปเจอที่บีจีตัวเท่านี้เองเหรอ
เฮิบ
โอ้โห
สูงไล่ๆเราเลย
ดู
เฮิบ
ดูในทีวีทำไมตัวใหญ่จังวะ
แล้วคนตัวเตี้ยชอบไปถ่ายกับมัน
มา
เออ
ซ้าย
คนไทยมันตัวเล็ก
ผมก็ดูเออ ท็อปใหญ่กว่า
ถ่าย
เอาเลย
มันเลย
ครับ กดทำให้เติ้ลหน่อยก็ได้
สไลด์ข้างได้ไหม
อันนั้นก็ส่งทำนั่น
สไลด์ข้างหนึ่ง
อ๋อครับ
มันส่งสโมสร
ครับ
สไลด์ข้างไม่ได้ไม่เป็นไร จำข้าง แค่เอาแค่6ไป ฮึบ ฮึบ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 หนึ่ง ต่อเนื่องเลยลงแล้วไปต่อเลยลงแล้วกลับเลย ฮึบ ฮึบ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 กลับ ฮึบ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  ฮึบฮึบ โอเคพอไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องแถมไม่ต้องแถม เดี๋ยวจะ บินไม่ไหว
ของผมก็มีแต่วิดีโออย่างเดียวใส่เพลงทำอะไรไม่เป็น
เร็วเร็ว ฟิตลี่น้องเร็ว
ถ่ายรูปสร้างภาพได้วิดีโอโกหกไม่ได้
อย่าเฉยอย่าเฉย
ใช่จริงวิดีโอนี่โกหกไม่ได้
กูไม่อยากตะโกนกูเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
ผมลงวิดีโอลง YouTube เก็บเอาไว้
ไป มา
ใช่อย่างภาพนิ่งนี่มันทำได้
ไป มามึงกลับมาใหม่เลย กูจะตั้งกลวยไว้ทำไมมึงโดดข้างหลัง ดึงเข่าขึ้นดึงเข่าขึ้นตัวไม่ต้องก้มลงมา เฮิบเออ เฮิบ ต่อเนื่องหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮิบกลับเลยไม่ต้องย้ำเออ กลับเลย ลงแล้วกลับเลยลงแล้วกลับเลย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เออ
เออ
แม่งเสร็จเพิ่งจะเลิกแล้วเพิ่งเข้าใจ พอไป
ลูกศิษย์โค้ชจ้วงของแท้ ต้องโดดบ่อยๆเดี๋ยว
ตัวนี้ยุคแรกเลยเนี่ย
ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลย
เจนหนึ่ง
ยัน
เอาไอเอิร์ธไปเสร็จเอกเลยมึงสร้างชื่อโค้ชจ้วงหน่อย
ไปเฮิบ เฮิบเฮิบ มาเอาใหม่ท็อปเอาใหม่ jump mark เลย jump กลวยเลยจำไม่ข้ามกลวย เออเฮิบเฮิบ ตัวมาข้างหน้าตัวมาข้างหน้าไม่งั้นมันดึงไม่งั้นมันดึงเออโน้มมาข้างหน้าโน้มมาข้างหน้าเฮิบเฮิบดีเฮิบเฮิบ ดึงเข่าขึ้นหน่อยดึงเข่าขึ้นหน่อยเออเฮิบเฮิบดีดีดีเออเฮิบเฮิบเฮิบดีมันไกลไปหน่อยเฮิบเฮิบเฮิบไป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 โอเค
ยอดสวยงาม
มาเด็ก โชว์
ได้แรง
ได้ข้อเท้าด้วย
ผมซื้อเชือกหมดแล้วผมสั่งแบบนี้ มันให้มา5 เส้นแต่ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> เส้นเดียว
ยังไง
ที่เป็นสีตี ไอ้เหี้ยเป็นคนส้นตีน
อ๋อ เป็นฮะ
ขี้เกียจไปทะเลาะมันเคืองแต่ก็ ผมซื้อเข็มขัดที่มันเป็น5 ห่วง
พร้อม
กำลังจะฝึกแบบนี้
ไป
ก็มานี่ซะก่อน
เฮิบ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 
ได้
อยากได้เส้นยาวนี่
เฮิบปลายเท้าลูกปลายเท้าปลายเท้า
มันจะมีอยู่เพจหนึ่งที่ผมสร้างอะดีครับมันจะให้ชาร์จอกอย่างนี้แล้วก็ให้คาดเอวแล้วก็ให้มือจับ
ไปเฮิบเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮิบ เออเออไปไปไป
ให้พี่จิตดึงไว้คนหนึ่งก็ได้ให้น้องวิ่ง
ไม่เป็นไรไปขึ้นข้างโดด
ชุดหนึ่งไม่ถึง2,000 ดีนะ
แล้วสับ
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้
สับเอาสับอย่างเดียวสับไปกลับสับไปกลับ
ไอ้นี่
ไปเฮิบเออดึงเข่าหน่อยดึงเข่าสูงหน่อย
ผมจะทำตัวคล้องกับพื้นฝังดินเลย
อ๋อ
ดึงเข่าสูงหน่อย
แล้วเกี่ยว5 ทิศทางนี่
เออดึงเข่าสูงหน่อยนั่นแหละ
1 2
สามเฮิบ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 สี่ห้าเฮิบ
3 4 แล้วข้างหลังอีก5
อ๋อ
แล้วรับความ
เฮิบเฮิบเฮิบ
เรามูฟไปทางไหนก็มีเส้น
เฮิบห้าทีนึง
แล้วก็
ตัวนี้อ๋อ
เฮิบ เฮิบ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 หกโอเค
โดดมันก็ดึง5 เส้นเลย มันมีเข็มขัดมาแล้วขัดเป็นห่วงมีขาดซื้อมาแล้ว
มาขึ้นมา
ต่อไปฟิกต้องใช่
ครับ
เนี่ยปล่อยให้ฮอร์โมนมันรีบไปเต็มที่นอนกินต้องกินนอนให้
ครับ
อย่าไปซีเรียสเรื่องความอ้วนเด็กกิน
นี่ป.6
ไม่ต้อง
เดี๋ยวช่วงมันเด็กผู้ชายมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งมันจะยืด
มา เฮิบไป
10
มหนึ่งอะประมาณมหนึ่ง
ไปไปไป
ใช่ประมาณ
ไปดีมากครูดีมากดีมากดี
มหนึ่งอะมันจะดีดมันจะยืด
13 14ป่ะ
มากดีมากถือไว้ถือไว้ตามไว้
ไม่อะไอ้นี่ 12เอง
ตามไว้ เฮิบเฮิบสี่
13นี่แหละ
ขึ้นแล้วมั้ง 12 13
สองเที่ยวเฮิบเฮิบเฮิบ
ครับปีนี้มัน 12ครับ
เฮิบห้าเฮิบเฮิบเฮิบ
ปีนี้มัน
คน
เฮิบ
เปิดไปเนี้ย
บางคนก็ไปลง
หกโอเค
ขึ้นป.6
ว่าด้วยแคลเซียมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่หรอก
กินน้ำเลยครับ
ครับ
ฮอร์โมน
ผมโหด